ดิฉันตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตายของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเราส,ส,ส,สวัสดีโอเคค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะค่ะก็ ผลคำวินิยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะชี้แจงนะคะก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซนต์เนี่ยว่าดิฉันตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนน,นะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยที่ฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความตั้งใจเป็นความพยายามเกินเกิน100%อะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลยนะคะแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ทำยังไงที่จะไม่ต้องสู้รบกันทาหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะที่ฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้า,าพูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสียเ,เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ,ถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ยชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ไมไมถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทําเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจเต็มครบ100%นะคะพร้อมที่จะทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับก,รกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ